เรียบร้อยแล้วครับ มาลุ้นกันท่านผู้ชม ขออนุญาตนะเฮ้ยกินแล้วกินแล้วคันนี้ นี่ไงอุ้ยอุ้ยมาแล้วครับตัวแรกไปแล้วมีไซส์พี่บุญ ตัวแรกของเรานะครับไซส์ประมาณ2 ตัวโลกว่าครับโอ้โห ตัวแรกของเรานะครับไซส์สวยไซส์ใหญ่นะครับไม่ใช่ไซส์เล็กๆนะ โอ้ อยู่อีกแล้วครับอยู่อีกแล้ว นี่ยังไง มองไม่เห็นวะ อุ้ย ไซส์เกือบโล ตัวนี้ไซส์เกือบโลโอ้โหเป็นไงครับท่านผู้ชม ยังไม่ทันเสร็จเลยท่านผู้ชมไม่ทันจะลงน้ำเลย อุ้ย อยู่ครับ ตัวสวยๆครับท่านผู้ชม กดเลยครับ กดทิ่มเลย โอ้โหมาแล้วเนี่ย มาแล้วครับ สวยๆซะด้วยท่านผู้ชมกดหัวทิ่มเลย นี่ อุ้ย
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 มีไซส์
พี่บุญมีไซส์ว่ะ ท่านผู้ชมมีไซส์ครับตัวนี้ บุญไซส์ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ประคองไม่ได้
โอ้โห
เอาเรื่อง
ปล่อยเลย สายเซลฟี่มาแล้วท่านผู้ชม สายเซลฟี่ของเราวันนี้ไซส์โลกว่า
มาจนได้
ได้ครับสายเซลฟี่นะครับสายเซลฟี่ของเรามาแล้วปลาเริ่มกินนะครับ ใหญ่นะครับท่านผู้ชม มาแล้ว ถ้ามีตัวจะกดคันลงเลยนะครับ ท่านผู้ชมต่อแล้วนะครับ กดแล้วกดแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย เอ้าตัวใหญ่กินเหมือนไซส์เล็กเลย
เอาครับ
มัน